I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
ชิวๆครับ น้องบูมมาแล้วครับ
My weakness comes and goes.
สิงหาแล้วครับ
I'm reaching out for the
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงรายเชียงรายครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าศักดิ์สยามสาขาเวียงเชียงรุ้งนะครับ ก็ใครต้องการใช้เงินนะครับเงินด่วนนะครับ หรือใครต้องการใช้เงินสินเชื่อ ไปลงทุนอะไรให้ลูกหลานก็มาที่ศักดิ์สยามเวียงเชียงรุ้งนะครับ วันนี้ก็จะไปวิ่งนะครับ กับทีมงานนะครับเบาๆทักทายน้องใหม่ครับนี่นี่น้องใหม่ครับ
สวัสดีครับ
นี่โอ้โหแน่นอนเลยว่ะโอ้โหให้พระเอกคลิปคลิปแรกนะเข้ากล้องครั้งแรกผมเนี่ยโอ้บอกไปวิ่งแต่เปลี่ยนบรรยากาศการเดิน
เดี๋ยวบรรยากาศการเดิน
อ๋อน้องต่อเอากี่โลครับ เดินกี่โล
สัก เดินสักสองโลพอแล้วครับ
เออแม่แน่นอนเลย
เดินเยอะเกินเดี๋ยวกินน้อย
เออคนนี้พร้อมในการทำคลิปครับไม่อายครับ เพิ่งคลิปแรก อ่ะเดี๋ยวรอทีมงานนะครับอ่ามาแล้วครับโปรผมจากห่างเหินไปสี่เดือนนะครับ
ร้อย
เป็นไงครับโปรวันนี้วิ่งนะครับ
บอยเอาอย่างนี้สัก
อ่างอะไรครับ อ่างอะไรอ่ะ
ยังไม่มีชื่อ
วัดอะไรครับ
วัดพระพุทธบาท
ใช่เหรออ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ทีมงานวิ่งเยอะครับทีนี้ ตั้งแต่วิ่งจากแม่ทะครับเว้นไปสี่เดือน นี่ แต่รู้สึกว่าจะวิ่งบ่อยแต่ทำไมรู้สึกบวมออกไม่รู้นะ <laughs> คุ้นเหรอโอเคครับ เดี๋ยวเรารอไปที่วิ่งนะครับแถวเวียงเชียงรุ้งจะมีแบบแต่ดูมันมีที่อ่างเก็บน้ำวัดอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวอำเภอข้างนอกครับจังหวัดเชียงรายสถานที่วิ่งก็น่าจะหายากโอ้โหดูรองเท้าโอ้ยคู่เดิม
ตัวแรง
ตัวแรงโอ้อันนี้แรงเหมือนเดิมไหม
ไม่แรง
อ๋อนี่ขาแรงขาแรงโอเคครับ เดินทางต่ออ้าวนี่โปรใหม่ครับ คลิปแรกแล้วเหรอเนี่ย
คลิปแรกพี่
นี่น้องบูมครับ ขาแรงเหมือนกัน แรงหมายถึงว่า
ยิ่งวิ่งยิ่งอ้วนครับ
แรงหมายถึงว่าเขาแรงกว่าตามเข้ามาครับ แต่สายอึดแต่สายอึดไม่สายสายอึดสายอึดเรื่อยๆครับแต่นาน
<laughs> อะไรนานพี่
ไม่รู้ว่าอะไรนานแล้วโอ้คลิปแรกครับโอเคครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes.
ดูครับบรรยากาศ
My weakness comes and goes.
โอ้สวยงามบรรยากาศโอ้มานั่งกางเต็นท์ได้เหรอเนี่ยหนาวๆอ่ะ <laughs> กางเต็นท์นั่งชิวๆครับนั่งดูบรรยากาศตอนนี้มาถึงจุดหมายแล้วครับกลางทางนะครับ นี่แผนกโปรผมวิ่งนี่กำลังเปลี่ยนรองเท้า นี่โปรวอร์มเครื่องก่อนนะครับ ข้างสวนยางพารา <laughs> เออนี่น้องต่อพลขับครับฝ่ายบริการ
ป่ายางการ์ดิ้น
service นี่ ดูโปรเรา บอกว่า speed เต็มที่ เดี๋ยวผมอะไรนะอยู่ท้ายกับบูม
พี่ไว้ต้องอยู่หน้าพี่ถ่ายคลิป
<laughs> เอาเหรอได้ จัดไปครับ
ถีบก่อนเลย
ไปเดี๋ยวเราวิ่งตรงโน้นแล้วแล้วจะไป
ตากล้องต้องวิ่งไวกว่านักวิ่ง
วิ่งไปวัดไหนนะ
พระพุทธบาท
พุทธบาทสี่โล
อะไรต่อ
จากนี่ไปสี่โลครับ
ทุ่งกอ
มาทุ่งกอโอเค
ทุ่งกอ ทุ่งกอ
ขอขออภัยด้วยครับมาสำรวจเลยไม่จำชื่อไม่ได้พูดผิด
เป็นภาษาเหนือพี่
นะ
ทุ่งกอ
เออ ทุ่งกอโอเคเดี๋ยวพาดูบรรยากาศการวิ่งครับไอต่อขับรถรอนู่นเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะวิ่งมาก่อน
บ้า
อ๋อโอเคครับเดี๋ยววิ่งครับ
เสียว
ทำไมพี่
จะเห็นพี่ไว้
ตอนนี้ไปถึงจุดถ่ายรูปแล้ว
เอาเครื่องถ่ายพี่
เอาใครก็ได้ที่แจ่มสุดอ่ะมันจะสะท้อนแสงไหมล่ะสะท้อนสะท้อนสะท้อนแสงไหม
ลงไปยืนบนเรือได้ป่ะเขาด่า
<laughs> โอเคครับพาดูบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเนี่ยสวยๆ
เราจะถ่ายยังไงเนี่ยถ่าย
ช่วงนี้ก็ถ่ายรูปนะครับทำรูปปกอ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะพาวิ่งครับดูบรรยากาศอีกรอบนะครับน้องบูมบอมรอแล้วครับน้องบูมเครื่องเริ่มแรงแล้วครับ
วอร์มแล้วนะ
เอาอย่างนี้หว่า
จะหมดแรงแล้ว
มีแต่พี่นุบอมคนเดียวเนี่ยอะไรคนเดียวเนี่ย
ต่อ
ไป
ไปเลยอ่ะไป
เอ๊ะ
ตามมาไม่รู้
พี่ตามอยู่แล้ว
ไอจะได้โลนึงแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาวนเราจนได้หลายโลแหละเรานี่ชิวๆฮะเอกน้ำ
ไหนพี่ว่าต้องนำเลย
คุณเบาๆดิอ่ะไปครับเราวิ่งกันบอกสี่โล
Run. สี่โลวัด
โอ้โหหน้าแดงแล้วเฮ้ยมันไม่เหงื่อออกเยอะกว่าแต่ละคนอะ
อ๋อ
โอ้โห
แต่ห้าโลนะ
เอ้าผมยังไม่ได้ตั้งเลยเนี่ยโอ้ตายแล้ว มาแล้วครับไหนแล้วครับเครื่องอะไรครับ เอาเท่าไหร่เพจแล้วนะครับเพจสี่ป่ะครับ
สามสาม
เพจสาม ไม่แต่ถ่ายไปได้วิ่งไปด้วยนี่เพลินนะ บรรยากาศเส้นทาง เนี่ยรถเขาก็ไปหน้าแล้วนะ ยิงแสงไป เออ
อย่าพลาดขึ้นเขา มีพี่ มี เอาหน่อยนะ
เสียสับรถ
มิงแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวดูบอลด่างนะครับ เผื่อเจอบอลด่าง โอ้เจอเนินซึมๆ เอกชอบครับ ผมเอกชอบขึ้นเขา
ร้องไห้เจออย่างเงี้ย
ไปแล้วไปแล้ว เพื่อคลิปเลยเนี่ยโอ้โห
ไปกว่านี้อีกพี่
โอ้พอแล้วเหนื่อย
ไปอีก
พูดไปด้วยวิ่งไปด้วยเหนื่อยครับ เหนื่อยแล้ว โอ้วิวสวยงามมาก นาข้าว บรรยากาศ โอ้น้องบูมบ่นแล้ว บอลด่างอะ
ด่างแดดแล้ว
ด่างเหลืองอะ ไม่บอกจะเบาๆครับ โอ้เอกได้เหงื่อแล้วไม่ทันไรอะ หัวลากผมได้เหงื่อแล้ว
ผมวันแรกเลยนะพี่ในรอบเดือน
<laughs> ขาดอะไรครับ เจอเนินซึมครับ โอ้ เนินซึมซึม มานี่มาสี่คนครับ ค่อยกันมาสี่คน โอ้เริ่มเป็นไงละ ขึ้นเนินหน่อย โอ้ช่วงนี้ขึ้นเนินไปแล้วครับ
ก็แย่แล้วครับตอนนี้
แล้วก็จะลง แล้วจะลงเนินแล้วครับ บูมออกสบายครับ ลงน้ำแล้ว โอ้นี่ร้านอะไรวะเนี่ย มีร้านด้วยเหรอ นี่จังหวะลงเนินครับ ขึ้นเขาลงเนินแล้ว
สองโลแล้ว ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
โอ้น้องบูมมาแล้วครับ ทิ้งท้ายแล้วครับ เริ่มเหนื่อยครับ เราก็เหนื่อยไม่ใช่ ขาแรงอยู่ข้างหน้าครับ อ๋อมีหมู่บ้านอยู่นี่ด้วย อ๋อเจอเจ้าถิ่นแล้วครับ เฮ้ย เอกนำไปก่อน เจอเจ้าถิ่นแล้ว อย่าไล่นะเฮ้ย ขอทางหน่อยครับ โอ้ไล่คนข้างหลังอยู่เว้ย อ่ะตอนนี้เรามาถึงที่ วิทยาลัยการอาชีพนะครับ เวียงเชียงรุ้ง นี่ วิ่งจาก อ่างเก็บน้ำนะครับห้อย มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงวัดนะครับ สายโปอีกครับ เราตามหน่อยละ ตอนนี้ก็ได้สามโลครับ สามจุดสามครึ่งละ น้องบูมยังไม่มาครับ สายโปไปก่อนครับ สายโปขึ้นไปแล้ว ขึ้นเขาครับช่วงนี้เนิน จะเหนื่อยหน่อยเนิน อากาศวัด มืด โอ้ร่ม ต้นไม้สวยงาม เจดีย์ข้างบนครับ โอ้โหเข้าไปแล้ว โอ้โห ไม่ไหวครับขึ้นเขา เนินหน่อยครับ โป้ให้เราสองคน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยแล้ว เฮ้ย เอกเริ่มอืดแล้วครับ โอ้ โอ้โห ขอเดินเนี่ยครับ ขึ้นเขาแล้ว โอ้ สู้ๆเหนื่อยหน่อย ขึ้นมาแล้วครับ ไกลอยู่เหมือนกัน บูมไม่มาครับ โปมาถึงก่อนครับ ไปเส้นซ้ายเหรอ น่าจะทางอ้อมเขาฮะ หรือจะเดินบันได
ได้เหนื่อยกว่า
เหรอ
แต่ถ้าเดินไม่เหนื่อยแต่ถ้าวิ่งขึ้น
โอ้โหโปไหมครับโปเป็นไง ตอนนี้ สามจุดเจ็ดครับ คนอื่นเขาน่าจะสี่แล้วผมสามจุดเจ็ด
บูม ยังยัง
ยังเหรอ โอ้ได้เหงื่อแล้วใช้ได้ละ หัวลากพาแบกเลยวันนี้
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โปวิ่งต่อครับ
I'm reaching out for the
อันนี้วิ่งขึ้นเขาครับตรงที่ วัด โอ้โหโปบอกพักพักไปแป๊บนึงวิ่งต่อเลย ตอนนี้สามจุดแปดจะสี่โลผม น้องบุ๋มยังไม่มาครับ ก็พักไปแล้วก็แรงเริ่มดีขึ้นหน่อย ปล่อยสาขา ขาแรงไปก่อนครับเราตาม พูดเริ่มติดติดติดขัดแล้ว <laughs> น้องบูมโทรมาครับโอ้โหทางสวยงามมาก ขึ้นเขาห้าร้อยเมตร โอ้
ก็สูงไปบางครั้งอะ
นี่ เนินสวยงามมาก ขาแรกขึ้นมาก่อน เอกบอกจะวิ่งไม่วิ่งครับบน
มันก็ชันเกิน นี่ เฮ้ย
เพื่อคลิปนะครับ
เดี๋ยวสี่ไปพี่เพจสาม
เพจสามเหรอ
ไป
ให้ไหวมั้ง อายุมากขึ้นแล้วครับ
ต้องเดิน
เริ่มเหนื่อย
ว่าไม่ไหวอย่าฝืน
ใช่ดูข้างล่าง เราก็มาถึงแล้วครับที่วัดโอเค ใช้เวลาไปสี่ กิโลครับ โปบอกไม่ไหวแล้วเดิน วัดก็เริ่มประกาศ เสียงละ จำชื่อวัดไม่ได้
พระพุทธบาทท่ากอ
ฮะ
วัด
พระพุทธบาทภาคกอ
ท่ากอ
ภาคกอ
ท่ากอ
เฮ้ย บรรยากาศดีมากครับ ก็ อยู่บนเขา เดี๋ยวพาดูบริเวณดูบริเวณ เหนื่อยแล้วพูดไม่ถูกแล้ว เอ้าน้องบูมมาเร็วยังวะ น้องบูมมาถึงก่อนแล้วครับ โอ้โหโปร โอ้โห เขาวิ่งตามหาน้องบูมมาไงวะเนี่ย
ผมขึ้นตรงนี้
อ๋อ มาเส้นนี้เหรอ เส้นนี้ใกล้กันเหรอ
ชันนะ
อ๋อ
นี่อย่างชันทาง
อ๋อมีสองเส้นเรามาเส้นนี้บูมมาเส้นนี้อ๋อ
พี่ลองลงอย่างนี้
มันเป็นทางขึ้น
อ๋อ
นะ
มันเป็นทางขึ้นลงไม่ได้
พระก็สวดมนต์แล้ว เย็นละฮะ เหรอ
ชันอะ
อ๋อ
คือแบบเดินขึ้นบุมยังต้องพักอะ
<laughs> ว่าบูมมาเร็วยังวะ อุตส่าห์ยืนรอตั้งนาน นี่ดู
ไหนอ่างเก็บน้ำอ่ะ
แผนที่วัดนะครับ
ผาม้าเอ้า อยู่ใกล้นี้ผาม้า
วัดอุทยานดอยพระบาท มาจากอ่างห้วยดิน
บ่อน้ำซับ
ดำ ผ่านมาผ่านมามาวัดเนี่ยครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ วิ่งเรียบร้อยครับ ก็มาเยี่ยมชมวัดเป็นไงครับรู้สึกไงครับ
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
สี่โล
โอ้
ยังไหว
ยังไหวนะครับเมื่อเช้าอะไรครับเมื่อเช้ากิโล
ห้าโล
เฮ้ยสุดยอดวันนี้สิบโลแล้วผมเกือบสิบ อันนี้โปรเราแรงมากสายซุ่ม คนนี้ได้เหงื่อที่สุดครับคนนี้น้องต่อ
ได้เหงื่อครับขึ้นมาถึงก่อนใครเลยครับ
โอ้โหผู้ผู้ผู้เสียสละ
ขึ้นมาถึงก่อนใครเลย
เขาจะวิ่งลงไปหาวะ
<laughs> อ่ะโอเคครับก็
คิดเหมือนกันนะ ดูทางโอ้
ขอจบคลิปนี้ครับพามาวิ่งที่วัด พระพุทธบาท วัดอะไรนะ
พระพุทธบาทท่ากอ
อ๋อจำไม่ได้ที
ท่ากอ ท่ากอ
โอเคครับก็สวัสดีกับคลิปนี้ครับ กับการท่องเที่ยววิ่งทั่วไทยครับ รันรันทั่วไทย โอเคครับสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and Goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength.